มีขนมจีน มีไอติมนะ ครับ
Welcome to โอ๊ต เชียงใหม่ CM Varity.
แล้วก็มีหลายอย่างไปดูนะครับ มีกระเพาะปลาจากปลาปาก
Today, yes, time to eat breakfast.
นะครับ มาจากทาน
It's a lot of food over there.
คุณพ่อคุณแม่ครับไปทานครับ ช่วงนี้ช่วงโควิด
I bring from here. Like at the beginning, I have shown you earlier,
นะครับ การที่เราได้ทาน
and like a kind like a buffet,
เราประหยัดไปหนึ่งมื้อเรา สบาย
we take it ourselves, and then
เอามีก๋วยเตี๋ยวด้วย
under the tree and the tables over there is around here.
เอา ไอ้ แก้วเมีย มีก๋วยเตี๋ยว
They
นะครับ
kind of like a meeting in the table.
10 โมงยังมีเวลาอยู่นะครับพระคุณ เจ้าท่าน
It's very charming to see.
นั่งพักผ่อนนะครับพระคุณเจ้าท่านนั่งพักผ่อนก่อนนะครับ ให้ทุกท่านได้อยู่นิ่งๆท้องอิ่มก่อนถึงจะไปรับบุญ
Yes, it's very charming to see them to eating together.
นะครับ ท้อง ต้องอิ่มก่อน นะครับหมดหรือยังครับบนโต๊ะ นี้ท่าทางจะ
Very, very Thai culture.
90% เกลี้ยง
We eat together like this.
ขยับไปทางด้านนู้นได้เลยนะครับ มีขนมจีนจากช่อง3มีไอศครีมจากสกลนคร
สวัสดีครับอ้าว สวัสดี <laughs>
กระเพาะปลา จากปลาปากนะครับ
Ah, yes.
และถ้าใคร ก็ตามอยากจะต่อต้นกฐินนะครับ
So very enjoy food,
กองอำนวยการอยู่นี่
Thai food ครับ
อันนี้ช่องไหนคะ
นะครับกองอำนวยการอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่ผมพูดอยู่ตรงนี้นะครับ
โอ๊ตชื่อโอ๊ตเพิ่งโอ๊ตเป็นแอดมิน แอดมินช่องชื่อว่าโอ๊ตเชียงใหม่
ตามกำลังศรัทธา
นะครับ Yeah, they say hello to me.
โอ้โห นางงามประจำกกอกมาแล้วครับ
ชื่อโอ๊ตเชียงใหม่
โชว์
แต่ว่าเป็นแอดมินหลาย
โชว์มา
ๆช่อง ทีเนี้ย
แหมม่วงมาคู่เลยนะ
พอดีอยากมาทำบุญครบเก้าวัดกับลุงพล
นะแต่งตัวซะสวยๆนะครับยายจำลองสหายลุงพลครับใครรู้จักบ้าง
ก็เลยมาเปิดช่องที่นี่เลย <laughs> ตอนนี้ได้3,000กว่า
ฝากไปติดตามช่องให้หนูด้วยนะคะ
ใครรู้จักยายจำลองสหายลุงพลครับ
ครับเดี๋ยว ยังไงก็ไปทักทายโอ๊ตได้นะคะ
โอ้ดังจริงเว้ย
เพราะโอ๊ตเป็นแอดมินเยอะ
นะชุดสีม่วงที่ท่านเห็นอยู่ใน
ครับ
ขณะนี้ด้านหน้า
Yes, they say hello to me.
คือยายจำลองสหายลุง
ผู้ชายล้างถ้วยค่ะเคยเห็น
ฮะผู้ชาย
นะครับ
หูผึ่งเลยอ่ะ
เป็นยูทูบเบอร์ที่ทุกท่านสามารถเรียนรู้จากเขา
Hey, yes, come here.
ได้เพราะอะไร
And the back side, they have to cleaning the
ขณะที่จำลองถือโทรศัพท์
place like this.
คุณพ่อ
Wow.
ทำได้นะครับการเป็นยูทูบเบอร์ซึ่งท่านเรียนรู้
So cleanings after eating.
นั่งพูดกับกล้องนี่แหละ
Yeah, so many
โทรศัพท์ยังไม่เรียนรู้ได้ไงนะครับ
activities, so many things going on around here.
ผู้ติดตาม 3-4 หมื่นคนเนาะประมาณนี้เนาะถึงไหม
Wow.
80,000 นะครับยายจำลองมีผู้ติดตาม 80,000 คนนะ
So many things, so many people
เพราะฉะนั้นใครอยากเรียนรู้ยูทูบเบอร์ไปถามยายจำลองนะ
around here. And so over there is the
น้องๆหนูๆรุ่นใหม่นะครับที่อยู่
house for the monks live in the forest like wood star here.
อยากเป็นยูทูบ เบอร์ สามารถเรียนรู้ได้ นะครับอนุโมทนาด้วยนะครับปักต้น
Wow.
ทีมงานสายบุญนะครับเสื้อแดงนะครับสายบุญนะ
Yes, it's really peaceful.
เอาเลยครับช่วยกันนะใครจะกินไอติมเอาเลยนะ ครับมีเวลาอีกตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าๆยังไม่รีบครับยังไม่รีบนะครับยังไม่รีบนะครับ
Live in the jungle at the temple.
เมื่อ ท่านเดินทางเข้าวัดแล้วขอให้ท่านสำรวมนะฮะขอให้ท่านสำรวมกายวาจาใจ
This temple name วัด วัด หนองปากแค่นะครับ
นะครับขอให้ท่าน
วัดหนองปากแค่ at อีสาน
เกียรติสถานที่ เจ้าที่เจ้าทาง
place.
ขอบคุณนะ
ว้าวว้าวว้าวยายจำลองมาแล้ว
ครับ
ว้าวมาในชุดสีม่วงโห
มาต่อบุญได้นะครับยังมีเวลาต่อบุญกฐินอยู่นะครับ
สีม่วง เปลือก <laughs> สีม่วง
พี่น้องที่ดูอยู่ทางช่อง YouTube
มะปรางใช่ไหม <laughs> ว้าวสวย
สามารถร่วมบริจาคได้โดยผ่านบัญชี กองทุนสร้างเมรุที่พักสงฆ์หนองแค่
ยายลอง say hello.
ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะมีแล้วนะครับ
The popular channel is here.
กองทุนสร้างเมรุ ที่พักสงฆ์หนอง
ยายจำลองนะครับ
ที่บัญชีของวัดได้เลย
สหายลุงพล
นะครับ นะครับเอาเลยครับทานนะอย่าให้ เสียของ
A lot of people around in the temples here over here.
นะครับ อันนี้ตลกเนี่ย
Yes, I love to see that again and again and more and more
ติดโต๊ะได้เลยครับติดโต๊ะได้เลย
coming. Wow, this shop again <laughs> coming news.
นะฮะ ช่วยดูแลด้วยนะ
It's all the day we never hungry.
แล้ว ก็
<laughs>
ผมจะพูดไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเข้าพิธีการ
Almost foods.
จะได้ไม่เหงา
Yes, and more and more coming.
มือนะครับ
In Thailand we call
เข้าห้องน้ำอยู่ขวา
โรงทานนะครับ Wow, ice cream. Yes, ice cream.
เลยครับมีแล้วในหม้อยังมี
ไอศกรีมขอหนึ่งอันได้ไหมครับ
ได้ครับ
Yes, I love it.
มีไปบางร้านนะครับแย่งกันตลกเลย
Ice cream. So
แต่บ้านหนองทุ่งน่ารัก
many people.
แบบสำรวมแล้วก็ไม่ค่อยทำเงียบ
ขอบคุณครับ ครับ
นะครับ
Yes, wow. It's coming, never, never stop yet. <laughs>
นะครับตอนนี้
It's coming new.
social distancing นะครับต้องยืนห่างๆกันด้วยนะครับอย่าลืมนะ
Yes.
ห่างๆกันนิดนึงปิดหมักปิดแมสด้วยนะครับ
Wow, so many queue.
รบกวนปิดแมสด้วยนะครับผมอยู่ห่าง
Ice cream here too. Wow. <laughs>
การปิด แมสแนะนำเลย
So many queue.
พอคุณแม่พูดคำนี้มาพูดถูกเลย
<laughs>
เวลาเราปิดแมส
ไอติมมีหลายเจ้าเลยอ่ะ
ทั้งวันทั้งคืนนะครับ
มีของมาเยอะเรื่อยๆเลย
อย่าปิดแมสทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ที่ใหม่อ่ะ มีไอติมสองเจ้า
เวลาอยู่คนเดียวต้องรู้จักหายใจด้วยนะครับ
Hello,
เว
the most beautiful one in Kokok.
ลาอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่ คนเยอะ
She are the queen of Kokok.
ๆ ฟังก์ชันของเลือดมันจะเป็นกรดเพราะออกซิเจนมันเข้าไปในเลือด
Madam. Madam.
อยู่ด้านในครับ
ไม่พอ แล้วเราจะรู้สึกเวียนหัว
Hey, hey. ยายจำลองสหายลุงพลนะครับ
ใครวะ
ยายจำลองไปแล้วเดี๋ยว ก็ค่อยสัมภาษณ์แล้วกันเนาะ And talk with her later. กินข้าวก่อน <laughs> Yes ยูยายฮันนี่ กินข้าวยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับนะยายฮันนี่ก็มา
มีคนฝากข้อความมาทางไลน์
กันหลายๆช่องเลยนะครับวันนี้
อย่าบอกนะร่วมบริจาค1 ล้านบาทอย่าบอกนะตกใจเป็นลมนะ แต่สมเกียรติเป็นลมเลยนะครับ
นะครับว้าวทนายสมเกียรติก็มานะครับ
ขอบริจาค1 ล้านบาทเป็นลมเลยนะครับเป็นลมเลยนะครับ เดี๋ยวขอเปิดดูก่อน
So many channels. And now
ครับผม
eating together like buffet here.
ไหน
ครับบุญนะครับ
กินอะไรบ้างแมงกะบี้
ครับผมอร่อยครับ
ไหน
What you like? What you like
ม
เขา
ี
most?
บอกให้ผมอ่านไลน์นิดนึง
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรต้มยำไก่
คือเวลาผม
ต้มยำไก
ปุ๊บผมก็ไม่จับ่ไลน์แล้วครับสามสาวยังไงเนาะ
ต้มยำไก่ น่าจะเป็นไก่บ้านเนาะ
ครับใช่ครับ
ต้มยำไก่บ้าน
ไหนอ่ะ
ไก่บ้านแล้ว
นะครับ
ใช่ครับตั้งกล้องนี้เลยก็ได้ครับ
ก็นี่น้ำพริกอ่องหรือเปล่าไม่ใช่
แล้วก็ น้ำพริกน่าจะเป็นผัดกะเพราหรือเปล่าครับ
นะ ทุกท่านครับเนี่ย
กะเพรา เออไม่ใช่น้ำพริกอ่องนี่กะเพราอยู่นี่
เขาบอกว่าให้อ่านไลน์หมดเลยทนาย
โอเค It's very yummy, very
นะครับน่าจะมีอะไรดีๆ
Thai style.
After
ยังไม่เห็นนะครับยังไม่
we come here to collect the money to give for the temple and also praying
ขึ้นนะ ยังไม่ขึ้น นะครับมีสามสาวอะไรเนาะใช่ไหมเนาะ
to make a night life. But in way we have food
เดี๋ยว นะยังนะครับเดี๋ยว
to eating and enjoy together.
ยังไม่มานะครับยังไม่มานะครับสามสาวสแกนยังไม่เห็นนะครับสามสาวภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยครับสามสาวเขียนเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยครับช่วยบอกผมด้วยนะครับไม่ขึ้นนะครับลายยังไม่ขึ้นนะครับ
Very friendly. And old lady here still keep the food. <laughs> So many menu. สวัสดีครับยาย
ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับน่าจะมีการร่วมบุญมานะ
อีกแล้วครับอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
Everyone enjoy food.
โอ้ขอบคุณครับโอ้ดีเลยครับมาแล้วครับรายนามเทพบุตรและเทพธิดานะครับรายนามเทพบุตรและเทพธิดาที่เป็นเจ้าภาพโรงทานนะครับคุณพ่อสิงห์คุณแม่ครุฑจันทรังสีนะครับคุณ มโน
You can see the money tree like this.
และคุณอรดี
They come to give
ช่อง
Thai culture. We make the
ว่าโทเนโรนะครับ
money tree like this.
น่าจะภาษาฝรั่งนะพี่นะโทเนโรนะครับคุณมโน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาจากไหนกันครับ
นะครับคุณนูโน่ขอโทษทีคุณนูโน่และคุณอรดี
อ๋อมาไกลนะครับอู้
โท เนโรนะครับ
ผมก็มาไกลมาจากเชียงใหม
คุณนิธิ
่
คุณรัชนีพรโสมนามนะครับ
<laughs> Yes, the money tree is like this.
คุณส งวนวงเครือสอน
It's very nice. They're making
คุณ วีรพัฒราจันทรัง
to bring to give for
สีพร้อมลูก
the temple here and the monk.
หลานนะครับ นี่คือรายนามของเทพบุตรและเทพธิดาที่นำโรงทานมาร่วม
<laughs> โอเคนะครับ Very enjoy ครับ
บุญกฐินของวัดป่าหนองแค่ตรงนี้นะครับขอให้ทุกท่านที่
ขอบคุณครับ
มีรายนามนี้
Yes, everyone happy here.
ประสบ ความสุขความเจริญนะ
For today is a good day and everyone happy.
ครับพระเจ้าคุ้มครองนะครับ ให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับนี่รายนามคนที่เป็นเจ้าภาพโรงทานกฐิน
โอเคครับ Then I would like to
ก๋วยเตี๋ยว และน้ำดื่มนะครับจากเมลเบิร์น
finish this clip and go to the next clip later.
ประเทศออสเตรเลีย เป็นไงนะครับทุกท่านอินเตอร์ไหม
สวัสดีครับ Please following
นะ thank you very much นะครับถ้าเขาดูอยู่นะ
โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity.
Thank you very much นะครับจากเมลเบิร์น
Thank you.